คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่ 22 นะครับกรกฎาคมพ.ศ. 2567 นะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอแสดงความยินดีกับ FC มิตรรักนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรจากทางช่องนะครับหรือว่าเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับสูตรแอดได้1เม็ดเดียวนะครับมา71สำหรับเลขธูปบารมีปู่สวงนะแตก3ตัวนะครับ517นะครับ571เต็มเต็มเลยนะครับก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับกับเลขธูปบารมี เหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงต่องวดแอดก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ บารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับจะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับ เผื่อมีธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักรวติยสัง มหาจักรวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณยสังสัพพโลกาจริยายนสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินจะของดใช้เสียงให้พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวง ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงมาดลบันดาลในเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ให้ FC ที่เข้ามารับชม มีโชค มีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็ คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปสำหรับแอดมินเห็นนะครับแอดคิงก็จะแปลให้นะครับทางท้ายคลิปงวดที่แล้วแอดคิงก็แปลให้เป็น 571175 นะครับแตก3ตัวนะครับก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับสำหรับที่พี่น้องที่ชอบเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับงวดที่แล้วให้โชค3ตัวนะครับ751157ที่ชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพอเลยก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ